ภาพยนตร์ไทย
จบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
นะครับหอภาพยนตร์แห่งประเทศไทย
เนี่ยจอก็มืดไปแล้วแล้วฝนก็
นะครับ แล้วก็
ตกลงมานะ
สมาคมหนังกลางแปลงไทยนะครับ ขออำลาจาก พี่น้อง ที่รับชมภาพยนตร์ในค่ำคืนวันนี้ไปก่อนนะครับ
นี่นะ เขาก็อยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวทีมงานฉายของเราก็จะเดินทางกลับสู่ต่างจังหวัด พักผ่อนสักสองสามวัน แล้วก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมามอบความสุขให้กับแฟนๆพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง
โอเค โอเค
ลากันด้วยบทเพลงลูกทุ่งสไตล์คนต่างจังหวัดให้ได้ฟังกันเป็นบทเพลงสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับ ขอเชิญรับฟังครับ
นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณ ขอบคุณคณะถ่ายทำหนังด้วยนะฮะ พิคเนตฟิล์มนะ ก็ ลากันไปด้วยกับ ฝนตกลงมานะ เหมือนน้ำตาของ เอ่อ เขาเรียกว่า นะเรื่องเศร้านะแต่ว่าจบ จบกันด้วยดีนะฮะ นางเอกนางเอกได้กลับมาหาพระเอกนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ ขอขอบคุณนะครับ Better Bangkok นะครับ ขอขอบคุณชัชชาตินะครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ ทีมงานทุกคนนะครับ แล้วก็ ทุกคนที่ช่วยกันเอาเหรอ อ๋อมีขยะมีขยะอยู่มีขยะ ก็ขอบคุณนะ เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ <laughs> กับเพลงของเขานะฮะสวัสดีครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ